ตอนนี้บก.ก็กลับมาจากประเทศจีนเรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากเปลี่ยนยาง Bridgestone Avanza 001 ใช่ไหมช่าง
ใช่ครับ
เดี๋ยวคุยกับช่างกันนะครับ กลับมานะครับให้ช่างดูอาการยางผมหน่อยนะครับสวัสดีครับผมช่างนั่งคุยเลยครับยืนคุยมันถ่ายลำบากไปอีกไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีก ใกล้ๆ รถคันอื่นนะช่างเข้าโค้งเสียงมันเป็นอย่างเงี้ย เอียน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 เสียงดังเวลาเข้าโค้งเกิดจากอะไรครับ อันนี้ไม่ใช่รถบก.นะ
เสียงมันมาจากยางเนาะยางมันจะมีจริงๆอะเสียงยางจะมีสองแบบถ้า
ครับ
ก็คือยางตัวนั้นอะแต่ละยี่ห้อแต่ละตัวมันจะมีจิตไม่เหมือนกันเนาะมันจะถ้าเสียงโอ้เบาๆเงี้ยก็คือ ยางใช้เต็มสมรรถนะของเขาแล้วหน้าจิตใช้เต็มสมรรถนะแล้วแต่ถ้าเสียง
ครับ
ที่แบบเสียงดังๆทุ้มๆอันนั้นก็คือเกินสมรรถนะเกิน limit มันแล้วครับ
อ๋อก็คือยางมันกำลังจะบอกเฮ้ยกูจะเต็ม
ไม่ไหวแล้วนะ
limit แล้วไม่ไหวแล้วนะใช่ไหม
ไม่
ประมาณนั้น
ร้องโวยวายแล้ว
คืองี้ผมจะมาบอกว่า Bridgestone ตัวเนี้ย Avanza ตัวเนี้ยของผมมันไม่มีเสียง เลี้ยวเข้าโค้งตัว S U-turn เสียงไม่มี
ไม่มีเลยเงียบๆไป
เงียบเงียบกริบเพราะเกิดผิดปกติไหม
ถ้าไม่มีก็ยิ่งดีนะครับก็คือว่ามัน
หนึบ
ยังมันหนึบแล้วยังไม่เกิน limit มัน มีส่วนว่ามันยังไม่เกิน limit
อันนี้ยอมรับเลยนะครับบก.ใช้มาทริปนี้นะครับไปประเทศจีนมาเจอฝนตกเข้าโค้งวิ่งความเร็วสูง103 104 105 106ประมาณนี้นะครับเกินกฎหมายหรือเปล่าไม่ต้องถามนะครับอันนี้อันนั้นคนละเรื่องกัน ยอมรับเลยนะครับ Bridgestone ตัวนี้นะครับ Avanza 001หนึบนะครับยอมรับว่าหนึบเลยอันนี้ช่างลองตรวจสภาพยางเนี้ยจบมาทริปเดียวไปกลับ 4,000 กว่าโล นะไปเจออากาศประมาณสักเหยียบหิมะมาด้วยนะ นี่เหยียบหิมะมาด้วยไอ้รอยดำๆนี่เกิดจากอะไรเนี่ย
อ๋อเข้ารอยที่ว่าเรามีน้ำหนักมีน้ำหนักกดมีโค้งเข้าโค้งอะไรเงี้ยครับล้อมันมีการให้ตัวได้
เข้าโค้งแรง อ๋อมีดีหรือไม่ดี
เอาไว้ดูครับว่าการขับขี่ของแต่ละคนเป็นยังไง
ครับผมก็
ก็คือ
ผมเข้าโค้งแรง
ใช้เต็มสมรรถนะกันนะลอง
เข้าโค้งแรงน้ำหนักทุกประมาณเฉลี่ย3 ตันนะครับลมยางตกประมาณ ผมเติมช่างบอกผมว่าเท่าไหร่นะ51อย่าให้เกิน51 ปอนด์
ใช่ครับมันจะมีเขียนอยู่ตรงแก้มยางเลย
ครับ
ตรงไหนล่ะ
นั่นแหละตามนั้นนะหาไม่เจอ
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
บอกไม่
ไม่เกิน51 psi
51ใช่ไหมครับถ้าเกินเกิดอะไรขึ้นครับ
มันจะ overload ตัวยางก็คือมันจะทำให้เกิดการบวมและระเบิดและฉีกขาดได้
อ๋อผมก็เต็มที่ก็48นะครับใส่48เพราะว่ามีน้ำหนักบรรทุกนะครับถ้าไม่น้ำหนักบรรทุกปกติถ้าคนทั่วๆไปมนุษย์มนาทั่วไปเขาใส่กันเท่าไหร่ครับกระบะเปล่าๆอย่างเงี้ย
ก็เปล่าๆถ้าเอามาตรฐานจริงล้อเดิมยางขนาดเดิมโรงงานเนาะดูที่ข้างประตูได้ครับ
ครับ อ๋อเท่าไหร่ล่ะบอกดิ
อ๋อถ้ารุ่นนี้29 ถึง 30 ได้อยู่แต่ถ้าอยากได้ขึ้นมาหน่อยก็32อะไรเงี้ยบรรทุกหนักก็35ได้อยู่ครับ
<laughs> อ๋อ โอเค โอเคบรรทุกหนักประมาณ35แต่35บก.ไม่ได้ใส่ก็ใส่อยู่ประมาณสัก 41 42พอลมมันร้อนๆใช่ไหมมันก็ขึ้น
มันก็จะขึ้น
มันก็จะขึ้นมันก็จะขึ้นคือถ้ายางอ่อนไปเนี่ยเราโขกแรงในทางสปป.ลาวเนี่ยโอ้โหหลุมเพียบเลย
โอ้
ถ้าโขกแรงนี่ ถ้าเราใส่ลมอ่อนมันก็มีสิทธิ์โดนหนักใช่ไหม
มีสิทธิ์โดนแม็กด้วยโครงสร้างยางเสียด้วยครับ
อ๋อ
ไม่มีตัวมันไม่มีตัวแรงดันข้างใน
ครับผมครับครับครับอ่ะอันนี้ก็ยอมรับเลยนะครับว่าผ่าน ประเทศจีนมาในหนึ่งทริปนี้ก็ 4,000 กว่าโลนะครับยอมรับเลยครับว่าหนึบนะครับผมเองก็ขับรถค่อนข้างที่จะ เร็วแล้วกันนะครับผมเร็วนะฮะเร็วเร็วนะฮะไม่ใช่เร็วนะฮะเร็วเร็วก็ ทางตัว S ทางขึ้นเขาลงเขาในทางด่วนประเทศจีน นะแล้วก็ในสปป.ลาวนี่โค้ง S สั้นนะโค้ง S สั้น โค้ง S สั้นลงเขานี่บอกตรงๆเลยว่า ยี่ห้ออื่นที่ตามผมมานี่ร้องกันเอียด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 ของผมนี่เงียบกริบเลยนะครับยอมรับกันว่าหนึบหนึบจริงๆก็สมราคาที่ช่างคุยตั้งแต่ตอนแรกอะบอกอะไรหนึบเลยใช่ไหม ตัวนี้นะ อ่ะนี่นะครับ ใครสนใจก็ Bridgestone นะฮะ Avanza ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ Cockpit ครับให้ดูป้ายก่อนแหมที่พูดช้าหน่อยไม่ได้ Cockpit ครับ Cockpit นะ Cockpit B Com Service นะ ที่ปั๊มปตท.สันทรายหลวงจังหวัดเชียงใหม่อ่ะให้ดูนะครับ ใครสนใจนะครับแนะนำเลย recommend เลยนะครับ หนึบ หลายคนอาจจะบอกว่าบก.ไม่ทำไมไม่ใช้ยางพวก AT ดอกห่างๆบอกผม ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าวิ่งทางเรียบเป็นหลักนะครับทางนี้ก็ลุยได้ นะลุยได้ระดับหนึ่งทางในสปป.ลาวลูกรังก็เพียบถนนก็ พังตลอดนะครับอ่ะจริงๆแล้ว Bridgestone นะครับมียาง
โอเคครับ
AT สำหรับสายลุยอีกอันหนึ่งนะครับดอกก็โหดอยู่นะครับนี่ฮะประมาณนี้ นี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ ต้องการลุย มากกว่านะครับแต่ของผม เอาเป็นว่าผมพอใจ ยาง ST ตัวนี้ เป็นอันว่าจบนะครับ Bridgestone Avanza 001
เกียร์5ความเร็วหน้าขบวน120รอบเครื่อง2,000
และนั่นก็คือคลิปของจริงนะครับฝนตกจริงบนทางด่วนประเทศจีนในทริป คาราวานแชงกีล่าย่าติ่งเต๋อชิง ในเดือนเมษายนนี่เองนะครับ2568ฝนตกนะครับแต่เราก็ มั่นใจ นะครับ กับยาง Bridgestone Avanza 001 บก.บอกได้เลยครับหนึบมากหนึบมากพอใจมากทำให้เวลาใช้ ความเร็วบนทางด่วนแล้วมั่นใจนะครับประสานกับการใช้เกียร์ Sequential บวกลบด้วย อ่ะโอเคครับคลิปนี้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ